ยินดีต้อนรับกลับสู่ Turbo Talk World จุดแวะพักสำหรับทุกสิ่ง ที่เร็วแรง และล้ำสมัยวันนี้เราจะพาคุณดำดิ่ง สู่สิ่งที่แตกต่างแต่ก็น่าตื่นเต้น ไม่แพ้กันนั่นคือ Volkswagen TransPorter ปี 2026 ใหม่ล่าสุด ใช่คุณได้ยินไม่ผิดหรอกนี่ไม่ใช่รถตู้ธรรมดาธรรมดาแต่นี่คือรถในตำนานที่กลับมาอีกครั้งรถม้าใช้งานที่ถูกปรับโฉมใหม่ และใช่แล้วนี่คือคู่แข่งที่น่าจับตามองในโลกของยานพาหนะเพื่อการพาณิชย์ และครอบครัวยุคใหม่รัดเข็มขัดนิรภัยให้แน่น หรือจะเรียกว่าสไลด์เข้าใส่เลยก็ได้ เพราะสิ่งที่ VW ทำที่นี่ถือเป็นการปฏิวัติ ในวงการอย่างเงียบๆ เอาละย้อนกลับไปสักนิดชื่อรุ่น TransPorter มีอายุกว่า 7 ทศวรรษ เป็นตราสัญลักษณ์ที่สืบทอดมรดก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุโรปที่ซึ่งกลายเป็นสัญลักษณ์ที่ผู้คนต่างหลงใหลตั้งแต่กระดานโต้คลื่นที่ด้านหลังไปจนถึงเครื่องมือสำหรับช่างฝีมือก้าวเข้าสู่ปี 2026 เราจะมาพบกับ TransPorter รุ่นที่ 7 ซึ่งสร้างขึ้นบนพื้นฐานเดียวกันกับ Ford Transit Custom ด้วยความร่วมมือระหว่าง VW และ Ford แต่อย่าเพิ่งเข้าใจผิด เพราะรถตู้คันนี้ยังคงเปี่ยมไปด้วย DNA ของ Volkswagen เมื่อมองแวบแรกดีไซน์ภายนอกดูสะอาดตาทันสมัย และเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ VW รูปทรงเหลี่ยมๆแน่นอน มันคือรถตู้แต่ก็ดูโดดเด่น สะดุดตาเช่นกันกระจังหน้าขนาดใหญ่ไฟหน้าเลดโฉบเฉี่ยว และสีทูโทนเสริมช่วยให้รถดูพรีเมียมมากกว่าใช้งานได้จริงมีเสน่ห์แบบยุโรปแต่ยังคงความทันสมัยไว้ได้อย่างลงตัวเปรียบเสมือนลูกผสมระหว่างรถตู้เชิงพาณิชย์ และรถ SUV ไฟฟ้า พูดถึงรถยนต์ไฟฟ้าใช่แล้ว TransPorter กำลังจะเปลี่ยนมาใช้รถยนต์ไฟฟ้า VW นำเสนอรุ่นปี 2026 ที่มีระบบส่งกำลังให้เลือกหลากหลายทั้งดีเซล ปลั๊กอินไฮบริด และไฟฟ้าล้วน คาดว่ารุ่น EV จะมีกำลังสูงสุด 282 แรงม้าวิ่งได้ประมาณ 210 220 ไมล์เหมาะสำหรับการเดินทางในเมืองหรือทริปท่องเที่ยวกับครอบครัวไม่ใช่แค่เรื่องรักโลกเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วย ภายในห้องโดยสารคือจุดที่คุณจะเริ่มซาบซึ้งในสิ่งที่ VW สร้างสรรค์ขึ้นอย่างแท้จริงห้องโดยสารดิจิทัล พร้อมหน้าจอสัมผัส ขนาด 12 นิ้ว และระบบสั่งการด้วยเสียง ให้ความรู้สึกเหมือนหลุดออกมาจากรถ ID. 4 อย่างแท้จริงมาพร้อม Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมฟีเจอร์ช่วยเหลือผู้ขับขี่มากมาย ทั้งระบบปรับความเร็วอัตโนมัติระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบกล้องมองภาพรอบทิศทาง 360 องศาครบทุกฟังก์ชันที่คุณคาดหวังจากรถรุ่นปี 2026 ในด้านความสะดวกสบายเบาะนั่งรองรับสรีระได้ดีทัศนวิสัยดีเยี่ยม และมีพื้นที่เก็บของครบครันทุกพื้นที่ แต่เคล็ดลับสำคัญคือความสามารถในการปรับเปลี่ยนได้ TransPorter ไม่ได้พยายาม จะเป็นเพียงสิ่งเดียว มันเป็นรถตู้ส่งของรถรับส่งรถกระบะสำหรับครอบครัวหรือแม้แต่รถบ้าน VW นำเสนอรถรุ่นฐานล้อสั้นและยาวหลังคาหลายระดับ และพื้นที่เก็บสัมภาระที่ปรับแต่งได้มันไม่ได้ดูหรูหราแต่มันมีความยืดหยุ่นอย่างเหลือเชื่อ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้มันทรงพลัง ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจที่ต้องการปรับปรุงยานพาหนะให้ทันสมัย หรือเพียงแค่คนที่หลงใหล ในเทคโนโลยีอันชาญฉลาด Volkswagen TransPorter ปี 2026 อาจเป็นฮีโร่ผู้หลับใหลในวงการรถตู้ไฟฟ้าติดตามชมได้เลย เพราะเราจะพามันออกสู่ท้องถนนเร็วๆ นี้ พบกันใหม่ครั้งหน้าที่นี่ที่ Turbo Talk World